าวเออัญชลีกันบ้างที่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะยิ้มออกได้สักที เพราะกำลังจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้แล้วสำหรับงานมงคลสมรสเห็นว่าได้ฤกษ์งามยามดีแล้วด้วยตกลงว่าเมื่อไหร่ รวมถึงเรื่องราวคาราคาซังของการยื่นฟ้องอดีตแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างนายคมกิจให้รับรองบุตรอย่างน้องเอวี่ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็กำลังจะไปได้ดี เพราะคำสั่งล่าสุดออกมาแล้ว ไม่รอช้าไปฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ทางฝ่ายนู้นเขาก็ยังไม่มาร่วมมือค่ะอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ทางทนายเอเขาก็เลยส่งหมายศาลให้ดูว่าตอนนี้เป็นคำสั่งศาลอย่างแบบจริงจังมากแล้วค่ะว่าให้ออกหมาย ให้มาเหมือนกับว่าให้มาตรวจ พร้อมกันแล้วคราวนี้กำหนดวันมาแล้วเลยค่ะกำหนดวันเดียวกัน ก็เดือนมกราแต่ว่าวันก็ขอ อุบไว้ก่อนเพราะเอก็ไม่อยากจะทำให้ฝ่ายนู้นเขาอึดอัดเดี๋ยวเขาก็จะ ไม่มาอีกเหมือนหลาย ๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่มาไม่มีการตรวจเนี่ยท้ายสุดมันก็เหมือนการยัดเยียดให้เขามาเป็นพ่อน้องเอวี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอก็ไม่ต้องการ แบบนั้นเลยมันก็ไม่แฟร์อะไรเงี้ยเราทำเพื่อลูกจริงๆไม่ได้เพื่อตัวเองเลยไม่ต้องการเงินนะคะสักบาทเดียวพูดตรงนี้เลยไม่ต้องการแบบ นามสกุลไม่ต้องการอะไรเลย
เตรียมเข้าคอร์สหรือยังคะ
เตรียมเข้าคอร์สก็เดี๋ยวก็คงมีแล้วค่ะเพราะทางบีบีเขาก็เตรียมแบบเดี๋ยวจะดูแลให้อะไรให้อย่างเงี้ยค่ะบีบีคลินิก
มีกำหนดวันหรือยังคะพี่เอว่าวันไหน
กำหนดยังค่ะแต่ว่าเป็นเดือนมีนาค่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะรอให้ทุกอย่างพร้อมเรื่องบ้านที่ พี่มดเขากำลังทำอยู่อะไรเงี้ยอยากจะให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็แต่งอะไรเงี้ยค่ะ